ทีเดียวเลย ใช่ เดี๋ยวข้างในเป็นไง
ฮะ
ลงมาผ่าที่วันนั้น
เพิ่งผ่าเมื่อวานตึกเผด็จศึกวันนี้แหละ
ผ่าแบบนี้เราเลยก่อนที่เราผ่าผ่าลงทีที
ไฟมันมอดไปแล้วอ่ะ
ไม่อารมณ์
แอบเอาหรือเปล่า
ไม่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  เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
อ่ะคุณเอมันกำลังเดือดก็ถูกแล้วไง
รู้ก่อนค่อยเติม ไม่นะขอชิมน้ำก่อน ว่ามันจะต้องปรุงอะไรไหม
อันตูดใช้เขา เอาลองชิมดิเธอต้องบอกว่าขับรถ น้อยไหมเลยค่ะ เพราะถ้าเติมน้ำไปมันจะจืด
พอดีเลย
พอดีก็ถ้าเติมน้ำไปมันจะจืด
ใช่
ก็เดี๋ยวเติมแล้วค่อยปรุง
ใช่ แค่ผักไม่เป็น แล้วบอกว่าเอาเห็นไม่เห็นเผ็ดเลย
อะไรนะ
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดพริกมันไม่แตกนี่เดี๋ยวต้องปัดเดี๋ยวจะสั่งเครื่องปั่นที่แล้ว
เอาผัก
ที่ที่ถ้าจะผัดมาม่า มีมาม่า เมนูแค่ซื้อผักมาอย่างเดียว
อะไร
อืม
คือผักอะไร
ถ้าถ้าใส่มาม่าต้องเป็นผักกะหล่ำ
อร่อยมาก
อืมแต่ว่าสมมติว่าผัดถ้าเราจะผัดมาม่ากินตอนเย็นใช่ไหม ถ้าไม่ยำนะ ถ้าไม่ยำก็จะต้องเป็นผัดมาม่า ผักกะหล่ำกับข้าวสุก กับไข่แค่นั้นนะ อืมแค่สองอย่างที่จบเลยจบเพราะว่ามาม่าซื้อมาไว้แค่นั้น
ขึ้นแล้วก็ไม่ไปหาถามเอาหันตูดให้คนไปคุยกับเขา โอ้ยฮ้อน ครับกำลังวิ่ง ถามใครอ่ะ กำลังวิ่งเหรอ
ต้มต้มตันต้มตันไปเลย
มองไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นหรอ
บอเหรอ
ตอนลูกขนาดขนาด
เผ็ดไหม
โอเห็นคนสอนลูก
ต้องใส่ซีอิ๊วดำปะ ไม่ใส่อีก ใส่ที่ผัดมันก็ต้องใส่
ถ้าน้ำมันยุบแล้วก็ปรุง
เนี่ยน้ำลายอยู่ไหนมันลื่นมันนั่นเหรอ
ฮะ
มันมัน มันมันกำลังเริ่มออกแล้ว มันออกตัวแล้วมันก็เริ่มออกแล้ว
พี่ปาล์มพี่ปาล์มสิงทำอะไร
เออ
โอ้ยตายแล้วคนอุตส่าห์แบบ โปรฝีมือนี่คือ
ต้องไป
โอ้ย เอางั้นเลยเหรอ ใช่
ถ้าเพิ่มทำงานจะไม่ใช่ว่าการแข่งขันนี่เดือดแล้วนี่นี่นี่ให้มันเดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บแป๊บหนึ่งก่อน นี่นี่
เริ่มเริ่มไปแล้ว
เดือดไปคือ
พี่ปาล์มมาผัดผักบุ้ง มากินผัดผักบุ้งด้วยกัน นี่ได้เลย
เธอใส่น้ำแข็งเหรอ
ทำไมแอบใส่ผู้เดียวอ่ะ ของเขาก็ใส่
เอ้า เอ้า โอ้ย
บอก
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ถามว่าใส่น้ำแข็งบ่ บ่เอามีเพียว
อืม
จัดพี่เพียวให้อันนี้บ่ใส่พี่เพียวแต่เอาน้ำแข็งนะ
โอ้
เอาบ่เลย
ไม่เอาไม่เอา เดียวเลย ใกล้ละใกล้จะได้ปรุงอันนี้ละ เดี๋ยวจะทำขั้นตอน ผัดได้เลย
ใกล้ใกล้แล้ว
จะส่องกล้องให้ดูตอนผัด
ผัดนะ โอเค
ใช่
ทำไมต้องรีบแบบนั้นนะต้องมันต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมั้ง
อ๋อ อ๋อ
ไปถูให้มันเดือดก่อน
เดี๋ยวสิเก็บตรงนี้ก่อน
เธอทำเมนูสองอย่างนะเนี่ย
โอ้
สามสามอย่างให้ทุกที
อุปกรณ์อุปกรณ์เยอะมาก